สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับเป็นหลังคาสอง step นะครับเนาะ step ที่หนึ่ง step ที่สองนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านมีทรัพย์นะครับแบบบ้านมีทรัพย์เสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะหน้าบ้านกว้าง เก้า เมตร ลึก เจ็ด เมตรนะครับเนาะหกสิบสาม ตารางเมตร ฐานบ้านสูง ห้าสิบ เซนนะครับ จะมีเสาหล่อแล้วก็เสาสำเร็จนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ต้องการสเปคแบบไหนเนาะ เสาแบบไหนก็แจ้งผมนะครับเนาะ สำหรับเบอร์ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมไล่เรียงไปทีละส่วนทีละส่วนก็แล้วกันเนาะ ค่อยๆฟังไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ จะมีพูดติดขัดบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จะพยายามพูดให้ละเลื่อนหูทุกคนให้มากที่สุดเนาะ บางครั้งก็พูดช้าพูดเร็วพูดซ้ำต้องขออภัยนะครับผมเนาะ อ่ะ ด้านหน้านะครับเนาะ หน้าบ้านฝั่งนี้นะครับ เสาต้นนี้จนถึงฝั่งนี้อยู่ที่ เก้า เมตร แล้วก็เสาต้นนี้จนถึงด้านหลังนะครับ อยู่ที่ เจ็ด เมตรนะครับผมเนาะ อ่า ก็จะมีหน้าต่างนะครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับแบ่งสองนะครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บาน หก บานนะครับเนาะ ตามภาพที่พี่ๆ เอฟ ซี นั้นได้เห็นนะครับผมเนาะ อันนี้เป็นบานกระทุ้งของห้องน้ำนะครับ แบบบ้านมีทรัพย์นะครับ สองนอน หนึ่งน้ำ หนึ่งครัว หนึ่งโถง หนึ่งระเบียงนะครับ หกสิบสาม ตารางเมตรนะครับผมเนาะ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านประตูบานใหญ่นะครับ เป็นเลื่อนสลับตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นเหล็กโชว์เนาะ นี่เสาโชว์นะครับ ตกแต่งด้วยหินทรายหรือเป็นกระเบื้องหลังนี้ผมเขียนให้เป็นกระเบื้องนะครับ หรือจะเป็นหินทรายก็ได้นะครับ เป็นงานตกแต่งนะครับผมเนาะ อ่า นี่คือรูปร่างหน้าตาภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะว่าแปลนบ้านนั้นเป็นแบบไหนนะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมปิดหลังคาลงก่อนนะครับเนาะ จะได้เห็นแปลนพื้นได้ชัดๆนะครับเนาะ ตามเดิมที่ผมเคยรีวิวให้ดูนะครับเนาะ แบบบ้านมีทรัพย์นะครับ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องโถง ระเบียงนะครับผมเนาะ องค์ประกอบส่วนการใช้สอยนั้นครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมเนาะ อ่ะ ไปดูทีละจุดทีละจุดนะครับ แบบบ้านมีทรัพย์นะครับ ระเบียงนะครับจะเป็นราวกันตกนะครับตรงนี้เนาะ เป็นเหล็กราวกันตกให้นะครับ ฐานบ้านสูง ห้าสิบ เซน บันได สาม ขั้นนะครับ ขนาดของระเบียงนะครับ เสาต้นนี้นะครับ จนถึงเสาต้นนี้นะครับ หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็เสาต้นนี้จนถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่ หก เมตรนะครับผมเนาะ อ่ะ ระเบียง หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หก นะครับ อ่ะ เข้ามาในห้องโถงนะครับ ก็จะเจอกับทีวีเนาะ โซฟานะครับ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่ หก เมตร แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่ สาม เมตรนะครับ ห้องโถง สามคูณหก เมตรนะครับผมเนาะ อ่า ตรงนี้นะ อ่ะ ห้องต่อไปนะครับไปดูห้องนอนหนึ่งนะครับแล้วก็ห้องนอนสองนะครับนี่เป็นประตูทางเข้าห้องนอนที่หนึ่งนะครับเปิดเข้ามาในห้องนอนที่หนึ่งนะครับห้องนอนที่หนึ่งจะมีขนาดอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสามนะครับเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรนะครับมีหน้าต่างสองบานสองด้านนะครับ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองบานที่หนึ่งบานที่สองนะครับมีสองด้านสองบานนะครับผมเนาะการจัดเรียงเตียงนอนนะครับก็แล้วแต่พี่ๆ เอฟ ซี อยากจะจัดหันไปทางด้านทางด้านไหนนะครับก็จัดเรียงกันได้ตามสะดวกนะครับผมเนาะอ่ะไปดูห้องนอนที่สองนะครับนี่เป็นประตูห้องนอนที่สองนะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรขนาดเท่ากันนะนอนหนึ่งและนอนสองนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สามเมตรนะครับผมเนาะมีหน้าต่างสองบานสองด้านนะครับเนาะ บานที่หนึ่งบานที่สองด้านที่หนึ่งด้านที่สอง นะครับผมเนาะทั้งสองห้องจะมีหน้าต่างสองบานนะครับผมเนาะตรงนี้อ่ะ ต่อไปนะครับไปดูที่ห้องครัวนะครับเข้ามาในห้องครัวเนาะก็จะเจอกับซิงค์ครัวนะครับหนึ่งตัวนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะ ผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะครับผมห้องครัวมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะตรงนี้นะอ่ะก็จะมีประตูทางลงหลังบ้านแล้วก็ประตูห้องน้ำนะครับ ไปดูห้องน้ำก่อนเนาะแล้วค่อยออกไปหลังบ้านนะครับขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับผนังห้องน้ำสองเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้นะครับมีหน้าต่างบานกระทุกหนึ่งบานนะครับอุปกรณ์สุขภัณฑ์ต่างๆครบถ้วนนะไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าชักโครกฝักบัวนะครับท่อน้ำทิ้งราวผ้าราวตากผ้านะครับผมเนาะตรงนี้อ่ามีให้นะครับผมเนาะ ส่วนเปียกส่วนแห้งก็ลดหลั่นลงไปอย่างละห้าเซนห้าเซนนะครับผมตรงนี้นะอ่า อันนี้ประตูทางลงหลังบ้านนะครับก็จะเจอกับบันไดสามขั้นเช่นเคยนะครับเนาะด้านหน้าสามด้านหลังก็สามนะครับด้านหน้าห้าด้านหลังก็ห้านะครับผมเนาะอ่ารายละเอียดงานตกแต่งนะครับต่างๆนะครับก็ตามที่ พี เอฟ ซี เห็นเนาะก็จะมีบัวปูนนะครับวิ่งโดยรอบบัวล่างบัวบนนะครับงานตกแต่งหินทรายนะครับตรงมุมมีให้ตกแต่งไม่มากไม่มายแต่สวยนะครับส่วนสีเป็นสีเขียวพาสเทลนะครับผมเนาะหรือ พี เอฟ ซี อยากจะใส่โทนสีเทานะครับก็สามารถใส่ได้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านมีทรัพย์นะครับเนาะ แบบบ้านมีทรัพย์นะครับ เป็นหลังคาโมเดิร์นสอง step นะครับเนาะ step หนึ่ง step สอง แต่ว่า step ที่หนึ่งจะมีขยักหนึ่งขยักนะครับเนาะเป็นดีไซน์ของบ้านนะครับเนาะเป็นเอกลักษณ์ของคนเขียนนะครับ ของใครของมันก็คือผมเป็นคนเขียนก็จะมีเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบ ผลงานในงานออกแบบก็สามารถสั่งซื้อแบบแปลนได้นะครับผมเนาะอ่ะผมปิดลงให้ดูทีละตัวทีละตัวแล้วกันเนาะจะได้แล้วก็เปิดขึ้นมาให้ดูทีละอันนะครับผมเนาะอันดับแรกโครงสร้างของหลังคานะครับจะเป็นเหล็กอาเสนะอาเสนะครับจะวางอยู่บนจะวางอยู่บนแผ่นเพจแผ่นเพจวางอยู่บนหัวเสานะครับ ตัวนี้นะครับเรียกว่าอาสีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เรียกว่าดั้งนะครับ หลังจากดั้งก็จะเป็นอกดั้งอันนี้คืออกดั้งนะครับ ติดตั้งอกดั้งเสร็จก็มาติดตั้งจันทันนะครับ พอติดตั้งจันทันก็มาติดตั้งแปหลังคานะครับ ติดตั้งแปหลังคามาติดตั้งเชิงชายนะครับผม ติดตั้งเชิงชายก็ติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับ ติดตั้ง ไม้ฝาเชอร่านะครับ ติดตั้งครอบข้างนะครับผม ก็จะ เสร็จนะครับเป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านมีทรัพย์นะครับ เหมือนง่ายนะครับ เพราะว่าผมเขียนในโปรแกรม ผมก็นั่งเขียนโมเดลหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ สี่ถึงห้า วัน นะครับ เฉพาะเขียนเป็นโมเดลนะครับ ให้ พี พี เอฟ ซี นั้นได้ดูนะครับ ก็ค่อนข้างใช้เวลานะครับผมเนาะอ่า ตัวนี้นะครับ ก็ขอบคุณ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชมเนาะ แล้วก็ชื่นชอบในแบบแปลนนะครับ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนก็จะรู้จักผมเนาะ คุ้นมักคุ้นกันดีนะครับ จำเสียงผมได้ จำรูปร่างหน้าตาผมได้นะครับผมเนาะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านมีทรัพย์นะครับ หน้าบ้านกว้าง เก้า เมตร ลึก เจ็ด เมตรนะครับ เก้าสิบ ไม่ใช่ เก้าสิบ หกสิบสาม ตารางเมตรนะครับ ฐานบ้านสูง ห้าสิบ เซนนะครับ ก็จะมีเสาหล่อกับที่ แล้วก็เสาสำเร็จนะครับผมเนาะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียงนะครับ เบอร์ติดต่อสอบถามนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ